Preview. Preview.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอิสรยศนะครับ
ผมเก่งเจษลินนะครับ
ครับพวกเราสองคนมาจากกลุ่ม
Youth Drama Plus ครับผม
Youth Drama Plus ครับผมโอเคของพวกเราเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับสื่อเนาะเก่ง
ใช่ครับผม จะเป็นมีทั้งหมดการนำเสนอ 3 รูปแบบครับ รูปแบบแรกนะครับผมคือระดับ beginner สำหรับน้องๆที่แบบว่าสนใจในระดับเบื้องต้นนะครับผม จะนำเสนอผ่านอินโฟกราฟิกครับ อินโฟกราฟิกเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันเลยนะ คือ 1 คือ Teen Guide Teen Guide เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับแนะนำเกี่ยวกับสิ่งที่น้องสนใจ หรือประเด็นที่น้องสนใจนะครับผมจะเกี่ยวกับสื่อนี่เองนะฮะและอันที่2นะครับผมจะเป็น Teen Quiz นะครับ Teen Quiz จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆนะครับผมให้กับน้องๆได้อ่านเล่นๆกันนะครับ รู้หรือไม่นั่นเองครับผม และสุดท้าย Teen Icon ครับ คือเยาวชนต้นแบบให้น้องๆได้เห็นกันนั่นเองครับว่าเยาวชนต้นแบบในประเทศไทยหรือว่าในต่างประเทศมีใครบ้างนะครับ โอเคครับ ขอลำดับต่อไปเลยนะครับ ระดับขั้นต่อไปคือ Intermediate ครับผม Intermediate เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดอีก 2 ตัวด้วยกันเหมือนกัน เป็นคลิปนะฮะ อันดับแรก Teen Shot ครับผม Teen Shot เนี่ยนะ จะเป็นเกี่ยวกับการทำสื่อที่น้องๆสนใจ สมมติน้องสนใจประเด็นนี้ เราก็จะทำสื่อเอาภาพยนตร์เอาอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับประเด็นตรงนี้นะครับ มาทำมาสอนให้น้องๆได้เห็นกันว่า ตรงเนี้ยมันมีอะไรอีกเยอะกว่านั้นที่น้องคิดไว้เยอะเลยนะครับ และอันดับต่อมานะครับคือ Teen How Teen How คือสร้างสื่ออย่างไรให้ทุกคนสนุก ให้คนดูสนุก เราทำเราก็สนุก แล้วมีวิธียังไงในการสร้างสื่อในยุคโควิดแบบนี้นะครับผม โอเค และสุดท้ายคือระดับ Expert ครับ Expert จะเป็นการนำเสนอรูปแบบ Article หรือบทความนั่นเองครับผม โดยจะมีทั้ง 2 ตัวคือ Teen Paradox นะครับ และก็ Teen Watch Teen Paradox เนี่ยจะเป็นการนำสื่อหรือนำประเด็นนำหนังที่น้องๆสนใจนะครับผมมาวิเคราะห์กันนะครับ ก็คือสมมุติน้องสนใจประเด็นการสอบ เราก็จะทำสื่อเกี่ยวกับการสอบ เราจะทำเป็นบทความเกี่ยวกับการสอบเนาะมาให้น้องๆได้อ่านกัน และให้น้องๆได้วิเคราะห์กันนะครับผม และต่อมาเป็น Teen Watch Teen Watch เนี่ยจะเป็นบทความเกี่ยวกับตัว ประเด็นหรือหนังที่น้องๆสนใจนะครับผมเอามาใส่เข้าไปเป็นบทความนะครับ เพื่อสำหรับใครก็ตามนะครับ ที่ต้องการจะเสพสื่อหนังทางนี้ ประเด็นนี้นะครับ เข้ามาอ่านในบทความนี้เลยครับผม เราจะมีให้ทั้งเสพอย่างไรให้รู้สึกสุนทรีเนาะแล้วก็เสพอย่างไรเพื่อเอาไปคิดต่อนะครับ เป็นวิเคราะห์วิจารณ์ต่อไปนะครับ ในอนาคตนะฮะอันนี้เป็นทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ที่เราจะทำรูปแบบการนำเสนอนะครับ
ใช่ครับในรูปแบบนี้จะเป็นการทำคลิปและเป็นไวรัลที่จะนำเสนอนะครับในทางเพจ Facebook ของทาง Youth Drama Plus โดยเราจะเปิดตัวเยาวชนเนี่ยให้เข้ามาทำสื่อโดยที่เขาเองเนี่ยจะเป็นผู้ทำและผู้ทำเป็นผู้สังเกตรู้เข้าใจ ก็จะเป็นผู้ที่รู้เท่าทันสื่อโดยการใช้สื่อเป็นเครื่องมือครับ
ครับผม
ครับผมเพราะสำหรับพวกเราเนี่ยพวกเรารู้สึกว่าในฐานะคนที่เราได้ทำสื่อเนี่ยก็จะได้ศึกษาความเข้าใจเกี่ยวกับการทำสื่อโดยที่ ในเมื่อ ปกติเราเป็นคนเสพถ้าเราเป็นคนทำเนี่ยเราจะได้เข้าใจเรื่องโครงสร้างว่าเขาต้องการอะไรที่จะบอกกับทางสังคมหรือคนดูผ่านการทำ โดยเป็นผู้ทำโดยแท้จริงครับ
โดยตั้งแต่แรกของเราคือจะเป็น Facebook ก่อนครับผมใช่ส่วนใหญ่จะอยู่ในเพจ Youth Drama Plus นี่แหละครับผม
จริงๆ Youth Drama Plus ของเราอะครับก็จะมีฐานคนดูส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเด็กและเยาวชนที่ทำกระบวนการทั้งละครและภาพยนตร์เนี่ยมาตั้งแต่ในรอบที่แล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนว่าเราเองอะเราก็ทำอยู่ในจุดหนึ่งของการที่เราทำใน Facebook แล้วเรามีฐานคนใน Facebook ค่อนข้างเยอะ ก็ในอนาคตเราอาจจะมีแพลตฟอร์มอื่นตามมาด้วยนะครับในมุมมองของพวกเราที่เป็นคนทำผมรู้สึกว่าการเรียนรู้ของเยาวชนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็มันคือแรงขับเคลื่อนเล็กๆน้อยๆแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะไม่ได้
อ่าใช่ครับผม
perfect หรือมีแรงมากพอแต่ในอนาคตจากเยาวชนอย่างน้องๆอาจจะเติบโตมาเป็นคนทำสื่ออย่างเราๆที่
แบบเราใช่
เรากำลังทำตัวเราให้เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนทางสังคมครับด้วยสื่อ
อืม
จริงๆชอบเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับหลังบ้านในการบริหาร
อ่าใช่
คอนเทนต์ต่างๆครับว่าเราจะต้องจัดการยังไงเพื่อให้คนดูเพื่อที่ให้คนดูเนี่ยสนใจว่า เออ เราทำแบบไหนนะถึงจะขายกับกลุ่มเป้าหมายได้เวลาที่เราศึกษา target ของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างไอ้ตรงนี้ก็สำคัญครับเราเลยชอบเป็นพิเศษมี
โอเคครับผมในส่วนของผมนะครับก็จะชอบใน part ของการผลิตสื่อสองนะครับผมจะค่อนข้างชอบเลยครับในตัวที่เขาเน้นย้ำมาเรื่องเกี่ยวกับ ในสื่อนี้ใน Facebook ควรลงเวลานี้ใน YouTube ควรลงเวลานี้ผมรู้สึกว่าไอ้ตรงนี้ครับจะมีประโยชน์แล้วก็สามารถทำให้ทุกคนนะครับเอาไปใช้เป็น เรียกว่าเป็น main ในการลงคลิปหรือลงสื่อหรือสิ่งที่เราอยากจะโพสต์ได้หมดเลยแหละครับผมว่าอันเนี้ยแล้ว มันก็มีประโยชน์ กับทางคนดูด้วยเพราะว่า ถ้าเขามีคอมมาแล้วว่าทั้งหมดเนี่ยคือเวลาที่คนดูจะเยอะที่สุดแสดงว่าในจำนวนสารที่เราส่งไปครับในช่วงเวลานั้นครับแสดงว่าจะทำให้มีคนได้รับสารตรงนั้นเยอะมากๆเลยครับผมในจังหวะที่เขากำหนดมาแล้วนะครับ
ตรงนี้ผมมองว่าถ้าในอนาคตมันมีพื้นที่ที่มันเปิดมากกว่านี้ครับ เปิดในที่นี้ก็คือเหมือนกับว่ามันมีการแลกเปลี่ยนทางความคิดหรือเป็นเวทีแลกเปลี่ยนจากคนดูทั่วไปที่มันเป็นเวทีที่สามารถให้เขามาสัมผัสได้ครับไม่ใช่เพียงแค่เชิงออนไลน์อาจจะเป็นอีเวนต์สำคัญบางอย่างที่จัดขึ้นมาเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนทางสังคมเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่มี power มากกว่านี้เป็น soft power จริงๆเป็นโครงการที่ดีนะที่ให้โอกาสกับพวกเราในการที่ได้มาฝึกฝนในการทำสื่อและได้มา
ใช่ใช่
ฝึกเยาวชนด้วย
ใช่ได้มาฝึกเยาวชนได้มาคือโครงการนี้มันทำให้เราได้ทั้งฝึกตัวเองแล้วก็ให้มีพื้นที่มีสเปซให้กับน้องๆเยาวชนที่เราเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะเออซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันไม่ผมไม่เห็นผลเสียเลยนะจริงๆผมเห็นแต่ผลบวกอะที่เราก็บวกน้องก็บวกทุกคนบวกทุกคนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคสำหรับของพวกเราก็คืออยากฝากเพจ
โอเค
Youth Drama Plus นะครับก็เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเยาวชนที่ชอบทำสื่อถ้าในอนาคต
ใช่ครับผม
เห็นก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับ ใช่ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ